นี่นะครับ บริเวณ ด้านหน้านะครับ บริเวณด้านหน้า บ้านสไตล์ยุโรปนะครับของพี่หนูนานะครับ กว้างขวางนะครับ ใหญ่โตโอ่อ่านะครับ แล้วก็ห้อง ตรงนี้นะครับ ด้านขวามือเราเนาะ อีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องห้องนอนพี่หนูนาเนาะ แล้วก็ ห้องนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องโถงเนาะ เท่าที่ดูนะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำใหญ่นะครับ ซึ่งห้องนี้ก็ นี่นะครับ สามารถทะลุไปที่ห้องน้ำได้ด้วยนะครับ ครับนี่สำหรับบรรยากาศสำหรับการมองจากด้านบนบ้านนะครับ ลงไปข้างล่างนะครับ ท่านก็จะเห็นวิวนี้นะครับ เห็นบ้านทรงไทยนะครับ เห็นสวนหน้าบ้านนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบบ้านนะครับ การตกแต่งบ้านและสวนนะครับ ก็ดูไว้นะครับ เอาไว้สำหรับการจัดสวนหน้าบ้านหรือว่าตกแต่งบ้านของท่านนะครับ ดูไว้เป็นตัว เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ เอาไว้นะครับ เวลาเราจะทำบ้านนะครับ ก็จะได้ออกแบบให้ สวยงามนะครับ ความสุขของคนมีบ้านนะครับ ก็คือการได้ ตกแต่งบ้าน ตรงนี้นะครับทางขึ้นทางลงชั่วคราวก็จะใช้บันไดลิงตัวนี้นะครับ เป็นพาเลทนะครับ ในการปีนขึ้นปีนลงนะครับ ก็จะยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เวลาขึ้นลงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อันนี้คนงานไม่ได้เข้าไซต์งานนะครับ งานก็ หยุดไปหนึ่งวันนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับว่าพี่ๆคนงานจะเข้ามาดำเนินการต่อหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจะเหลือในส่วนของ เอ่อกระเบื้องตรงนี้นะครับ ด้านบนของ ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้มุงนะครับ ในส่วนของกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่าถ้าพี่ๆเขาเข้ามานะครับ งานก็จะเสร็จเร็วนะครับ ตรงนี้ในส่วนของกระเบื้องนะครับ เพราะว่าพี่เขามุงเร็วมากนะครับ เท่าที่เราอัปเดตงานบ้านพี่หนูนามานะครับ ตั้งแต่ ที่เริ่มขึ้นโครงหลังคานะครับ แป๊บเดียวนะครับ ใช้ ความสามารถในการปูกระเบื้องเร็วมากนะครับ วันหนึ่งวันเนี่ยเกือบเสร็จฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้คนประมาณ สามสี่ ท่านนะครับ ในการปูกระเบื้องนะครับ ก็ถือเป็นทีมงานคุณภาพนะครับนะจากบริษัทรับสร้างบ้านนะครับ ท่านไหนที่มองหาบริษัทรับสร้างบ้านอยู่นะครับ ก็ อ่าก็ดูผลงานของบริษัทนี้ได้นะครับ บริษัทอภิญญาสร้างบ้านสกลนครนะครับ มี Facebook นะครับ ก็เข้าไปดูผลงาน ทีมงานชุดนี้ได้นะครับ เผื่อท่าน อยากจะได้บ้านสวยๆแบบพี่หนูนานะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีคุณภาพนะครับ บ้านสวยนะครับ ใครมาเห็นนี่ก็ต้องร้องว้าวเลยนะครับ แล้วก็ สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับเนาะยกพื้นสูงนะครับ นะยกพื้นสูงจากพื้นปกตินะครับ เราอาจจะไม่ได้เทพื้นนะครับ ไม่ได้เท หินลูกรังนะครับ เราสามารถ ให้เขายกพื้นขึ้นเหมือนบ้านพี่หนูนาได้นะครับ ก็คือยกสูงจากพื้นดินปกตินะครับ ขึ้นมาหนึ่งเมตรนะครับ นี่นะครับทำให้บ้านดูโดดเด่นนะครับ ก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ